เลยครับไม่ต้องใช้ผงซักฟอกเลย ประหยัดจริงๆและไม่มีการเลยครับไม่ก่อให้เกิดการแพ้สารเคมีแล้วก็ไม่มีผงซักฟอกตกค้างในประเทศเราด้วย นะครับ
รักษาสิ่งแวดล้อม
อันนี้เป็น Green Product แล้วก็เป็น Nano Product จากไบโอเซล่าเกาหลีใต้นะครับ เฉพาะที่ฮ่องกงเนี่ยขายได้ประมาณ 100,000 ลูก ต่อปี นะครับที่ฮ่องกงนะครับ 100,000 ลูกต่อปี แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นนวัตกรรมที่ใช้โดยที่ไม่ต้องพึ่งการใช้ผงซักฟอกแบบเดิม โอเคเนาะ เอาละครับ มีคำถามไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับด้านหน้าถามว่าทุกครั้งใส่2ลูกถูกต้องไหมตอบว่างี้ครับจริงๆเนี่ยเราเน้นว่า2ลูกถ้าดูตามหนังโฆษณาเมื่อสักครู่เนี่ย2ลูกสะอาดที่สุด
50 กิโล
แต่บางคนบอกว่าอ้าวถ้าสมมติลูกเอาไปโยนเล่นหายไป1ลูกทำยังไง ตอบว่าอะไรครับ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ครับ หรือบางคนบอกอ๋อเอาไงดีวะ ลูกหายไป1ลูกทำไงดีจะลองใช้ดู1ลูกไหมตอบว่าอะไรครับจริงๆถามว่าพอใช้ได้ไหมพอใช้ได้บ้างแต่กลัวว่าอะไรครับซักแล้วถ้ามันไม่สะอาดมันจะทำไมครับโอ้โหดูซิซักแล้วก็ไม่สะอาดคือบางทีเสียน้อยเสียยากไงใช่ไหมครับก็เน้นว่า2ลูกจัดแม็กเลยดีสุดถ้าหาย1ลูกก็ทำไมครับซื้อใหม่
หนึ่ง
เวลาทะเลาะกันห้ามคิดถึงลูกบอลนี้ นะครับมันเป็นอาวุธได้ นะบอกมือด้วยนะครับโยนกันพอดีมือเลยนะครับโอเค ก็เกิดมาคู่กันนะครับเน้นว่าใช้คู่กันโอเคเนาะ
เขาบอกหนึ่งลูก5 กิโล
ก็ต้นทุนจริงๆเนี่ยตกมันครั้งละ 10 บาทนะครับตกผ้าชิ้นละบาทนะครับต้นทุนการซัก
หนึ่งลูก 5 กิโล2 ลูก10 กิโล ขึ้นอยู่กับจำนวนผ้าที่เราใช้
นะถูกนะครับที่บ้านผมก็ไม่ใช้ผงซักฟอกมาประมาณสัก จะ 2-3 เดือนแล้ว
น้ำหนัก
นะครับก็ใช้ลูกบอลเนี่ยแทนละ
น้ำหนักเครื่องเท่าไหร่แค่นั้น
นะครับก็เท่ดีนะครับเวลาเราไปสปอนเซอร์หรือว่าเวลาเราไปคุยกับ
กิโลใช่ไหมคะผ้า นั่นแหละ
นักธุรกิจจากคู่แข่งเนี่ย
ผ้าที่เราใส่
นะครับเขาบอกว่าอะไรครับโอ๊ยของเขาผงซักฟอกเป็นแบบนี้สาธิตตุ้ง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 ของเราเลยครับ อันนี้ โยนไป2ลูกหัว ดีครับเลิกแล้วผงซักฟอกเขาเลิกใช้กันแล้วเนี่ยเทรนด์ใหม่ เท่ไหม เท่ของคุณยังใช้ได้อยู่ผงซักฟอกก็เอาไปแล้วนะครับอันนี้คือเทรนด์ใหม่ เห็นไหม เอาละครับก็สินค้าสุดท้ายนะครับคือสินค้า ความงาม เราเรียกว่าวิถีแห่งความขาวเจิดจรัส ที่จะเริ่มต้นณบัดนี้นะครับก็มีอยู่4 Product เอเดนเต้นะครับซีรีส์ของเรานะครับ เป็น Deep Cleansing Foam นะครับราคา600 บาท นะ packaging หรูหราอลังการราคา ประหยัดแท้จริงเลยนะครับถูกถูกนะครับ2ครับ เอเดนเต้ Hydra Tan Liquid Emulsion แตะแต้มตรงจุดที่ต้องการเน้น จุดไหนเป็นฝ้าจุดไหนต้องการเน้นจุดด่างดำเป็นพิเศษใช้ตัวนี้เน้นครับราคา800กว่าบาท Intensive Silky Serum นะครับ 1,565 บาท แต้มบริเวณร่องแก้มหรือจุดที่ต้องการเน้นเป็นพิเศษทั่วดวงหน้า Day and Night Cream ครับใช้ได้ทั้งคู่เลยครับ all day and all night ไม่ต้องใช้2กระปุกครับเปลืองครับยุคนี้ใช้กระปุกเดียวพอนะครับอยู่นะครับ 1,750 ของคู่แข่งอาจจะอยู่ที่2กระปุก 4,000 เราขายแค่2กระปุก day and night รวมกันเหลือแค่ 1,700 นะครับน้ำหนักตกประมาณ30ประมาณนี้ครับ30 กรัม จุดขายคืออะไรครับ คืนความขาวบวกกับผิวสาว ด้วยการลดอายุของผิวได้กว่า10 ปี ไม่มีสารสกัดจากน้ำมันนะครับเคมีแล้วก็สารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศครับฝรั่งเศสเยอรมนีสวิตแคนาดาผ่านการทดสอบการแพ้ว่าปลอดภัยไม่เกิดอาการระคายเคืองเห็นผลใน 28 วัน นะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับเราจะมีสินค้าเปิดตัวเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เน้นว่า work ชื่อ s i m a x ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ s i m a x หน้านะครับเดี๋ยวผมจะวนไปดูเนี่ยนะครับมี s i m a x นะครับแล้วก็มีสินค้าซึ่ง launch ในเดือนนี้ไปแล้วนะครับก็คือตัวนี้ครับ Daily Redina นะครับจะให้ท่านลองสัมผัสกลิ่นหน้านะครับสัมผัสกลิ่นหน่อยครับ โอเค นะครับกำลังคิดอยู่นะครับคิดอยู่นะครับอันนี้หน้าตาแพคเกจจิ้ง อ๋อมันหล่นไปไม่เป็นไรครับ พอดีพี่เขากำลังคิดถึงสายงานอยู่นะครับ ให้ชมสัมผัสกลิ่นก่อนนะครับ โอเคนะครับกลิ่นจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ป๊อกกี้ อ๋อจะไปมาลดีฟโอเคส่วนนี้เป็นไซแม็กนะครับเดี๋ยววนไปดูนะครับเดี๋ยววนไปดูครับ ครับ
เดือนหน้าครับใส่ ใช่ไหมเป็นของเมืองไทย
แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูครับ
แก้ GERD ดีมากพี่
แคนาดาครับ
GERD กรดไหลย้อนนะ
ครับ
พวกที่อืดแน่น
โอเคไหม
จำเลย
ใส่
นี่คือไซแม็กครับแล้วโทษครับนี่คือ Daily Redina อันนี้ครับ
ไอตัวไหนครับหมอแก้กรดไหลย้อน ตัวไหนครับที่แก้กรดไหลย้อน
กินเพื่อผิว
วันที่ 6เนี้ยเปิดแผง
ไซแม็ก
เปล่งปลั่ง
PM
ผิวสวยดั่ง
ตาลลดไป
มะเขือเทศสด
3 ชั่วโมง
ฮะ
น้ำตาลลด
และที่สำคัญครับ
น้ำตาลลด
เหมาะสำหรับผู้หญิงเพราะบำรุงกระดูก
ซาลาเซียเลยครับซาลาเซีย ตอบแล้วลด
3 เม็ดกระดูกไม่พรุนนะ
ไซแม็กมันจะเด่นในเรื่องของพวกกรดไหลย้อนอืดแน่นเป็นเอนไซม์ที่ช่วยย่อยภาวะ
ครับ สวยบวกกระดูกแข็งแรงในหนึ่งเดียว ง่ายๆโอเคเนาะ
เดี๋ยวพอ
ถามว่าดีไหมก็ดีแต่ว่าซาลาเซียดีกว่า
ตัวไหนครับ
ซาลาเซียของตันอ่ะ
ตัว Daily นี่แหละครับขายแล้วครับตอนนี้ขายดีติดอันดับ4อยู่นะครับยอดขายประมาณ 400,000 กว่าบาท นะครับ Daily Redina นะครับเดี๋ยวผมย้อนไปนิดนึงนะครับระหว่างประชาสัมพันธ์
เปลี่ยนจากมะเขือเทศเน่าเป็นมะเขือเทศสด
ตัวนี้ครับ Daily Redina Packaging อย่างนี้ครับราคากล่องละ695 บาท
เออ
250 PV นะครับตัวนี้เนาะ เป็นวิตามินครบสูตรวิตามินจากผักและผลไม้21 ชนิด เพิ่มความสูงสำหรับเด็กนะครับและผิวสวยสไตล์ดาราเกาหลีนะครับก็เน้นกลิ่นเป็นสตรอเบอรี่ป๊อกกี้กลิ่นจะหอม คุยกับเพื่อนเนี่ยถ้ากินก่อนหน้าการพูดคุยเนี่ยจะเลอออกมาเป็นกลิ่นป๊อกกี้ เน้นเรื่องอะไรครับมีไลโคพีนจากมะเขือเทศสดเห็นผลในเรื่องของการดูแลผิวนะครับให้ผิวสวยเนี่ยนะครับกินวันละ 1-3 เม็ดถ้าสวยบวกสูงกินวันละ3 เม็ดแต่ถ้าผิวเฉยๆก็วันละ 1-2 เม็ดนะครับ ทาแล้วผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะครับนี่คือจุดขายของเขา นะชื่อ Daily Lemina ครับ695 บาท ประหยัดที่สุดเลยนะครับตัวนี้ คอลลาเจน1ขวดครับนะตัวนี้นะครับ ขวดละ 3,000 บาท 1,000 PV จากหูฉลามและ sea cucumber นะครับรสองุ่น นะครับอันนี้คือจุดขายของเขานะครับโอเคนะครับก่อนถึงไซแม็กเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะเน้นกับ Washer นิดหนึ่งนะครับ ไวรัส Washer หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคุณมองดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าอะไรครับ คุณจะเห็นอันนี้ครับ
สวย
แล้วคุณบอกจะเห็นไวรัส คุณเห็นที่ผมอ่านนี้ไหม
ไอ้น้ำ
คุณจะเห็นอะไรครับมันเหมือนกับมีปล่องควันรถคล้ายๆปล่องรถไฟปูนๆขึ้นมานะครับ ปล่องนี้มันคือปล่องที่ปล่อย moisture ของคลอรีนไอออน เราเรียกว่าเป็นคลอรีน
โคลีนมอยเจอร์
moisture ออกมาเพื่อพิฆาตหนามไวรัส
เลาะหนาม
โอ้คุณหมอบอกเอามาลอกหนามไวรัสทำไมต้องลอกหนามครับเพราะมันจะทำให้ไวรัสเกาะร่างกายของเราไม่ติด
ด้วนด้วน
มันจะลื่น พอมันลื่นปั๊บคืออะไรครับ
ร่วงลื่น
มันก็จะเกาะไม่ได้มันก็จะโดนขับออกนอกร่างกายโดยการขับถ่าย
มันด้วนมันด้วน
เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่ในการลอกทำให้ไวรัสไม่มีหนาม คล้ายๆกับกุหลาบไร้หนามแต่นี่คือไวรัสไร้หนาม มันก็ลื่นลื่นก็โดนขับทิ้งออกนอกร่างกายครับ ในต่างประเทศเนี่ยใช้ในโรงพยาบาล นี่คือโรงพยาบาลของญี่ปุ่น นะครับ โดดเด่นเพราะกรองฟอกค่า กรองฟอกค่าด้วยคลอรีน moisture กรองฟอกค่า และเหมาะสำหรับใครครับกลุ่มเป้าหมายคือคนที่มีเด็กน้อย ผู้สูงอายุที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัสง่าย ช่วงไข้หวัด 2009 ช่วงที่หวัดระบาด ช่วงที่โรคไวรัสระบาดตัวนี้ขายดีมาก เห็นภาพไหมครับ นี่คือไวรัสวอชเชอร์ของคู่แข่งหน้าตาเป็นยังไงครับหน้าตาอย่างนี้ครับ เครื่องใหญ่ๆเลยครับราคา 40,000 บาท
สามชั้น
3 ชั้นครับมี 1 2 3 อันนี้ HEPA filter อันนี้เป็นคาร์บอนกำมันอันนี้ไส้กรองหยาบมี 3 ชั้นแต่ไส้กรองของเรา 4 ชั้นอายุยืน 4 ปี อายุไส้กรองนี้ใช้ได้ 4 ปีเห็นนะครับอายุ 4 ปีของคู่แข่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก
เปลี่ยนทุกปี
1-2 ปีก็เปลี่ยนแล้ว
คาร์บอนเปลี่ยนทุก
และราคา refill ราคาเครื่องตก 14,950 และราคาสมาชิกของอะไรครับของ refill เนี่ยไส้กรอง
ตัดหนึ่งออก
4,950 ตัดเลือ1ตัวแรกออกไป
3.2 บาท
ตกเฉลี่ยวันละ3 บาท 30 สตางค์ครับนี่คือคำนวณจากการใช้งาน1วัน เพราะฉะนั้น ไวรัสวอชเชอร์ครับมันทำอะไรได้บ้างครับ มันกรอง ฟอกอากาศกรองกลิ่นแล้วก็ฆ่าไวรัสได้เห็นภาพไหมนะครับก็ครบเลยนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น 100% ภายใต้ยี่ห้อชื่อว่าซันโย นะครับเรารู้จักแบรนด์ซันโยไหม นะครับนี่คืออีกหนึ่ง Exclusive ของเรา โอเคไหมครับสินค้าของเราก็ ด้วยประมาณนี้นะครับสุดท้ายคือ Cymax นะครับ เป็นซูเปอร์เอนไซม์ที่สกัดจากเห็ด และสกัดจากจุลชีพประมาณ7ชนิด นะครับ Cymax ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง ปรับระดับน้ำตาลในเลือดเห็นผล รับประกันความพอใจ30แคปซูล 1,500 บาท หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ Cymax กินเพื่ออ่อนกว่าวัยเผาผลาญน้ำตาลในเลือดลดปัญหาเบาหวานและก็สุขภาพแข็งแรง นี่คือสูตรข้างฉลากเขานะครับ มีเอนไซม์นานาชนิดที่ใช้ในการย่อย เช่นกินข้าวรู้สึกว่ามันจุกกินครับมันจะช่วยย่อย 2ครับถ้ารู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดสูงกินปั๊บ high dose เจาะน้ำตาลลง 3ครับคนที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งกินแล้วช่วยย่อยเซลล์โปรตีนที่เป็นมะเร็งออกไปนอกร่างกายช่วยได้นะครับมันมีเคสแบบซีเรียสหลายเคสแต่ว่ายังไม่กล้าจะมาเปิด นี่คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ Pichia fascinosa นะครับ Dekkera anomala นะครับ Bacillus Pediococcus นี่คือสิ่งที่เรียกว่าจุลชีพที่มีชีวิต อันนี้คือเคส before เป็นแผลเบาหวานลึกเลยเน่าแล้วนะครับอันนี้เป็นคุณยายแผลเน่าลึกเลยนะครับกิน1เดือนนะครับวันละประมาณ4แคปซูล3เวลานะครับ1เดือนพบว่า สัปดาห์ที่1ครับ ปากแผลลดลง จนกระทั่ง1เดือนครับแผลหายสนิทเคสเนี้ยจริงๆต้องตัดเท้าแล้ว เนี่ยนะครับ แต่หลังจากการทานพบว่าแผลเนื้อเยื่อเขาเรียกว่าฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ได้ เห็นภาพไหมครับ แต่ไม่ใช่แบบว่าเอาละครับไซแม็กออกปั๊บเปิดตลาดคนเป็นเบาหวานดูเท้าดิดูเท้าดิ ไม่ใช่นะโอเคไหมครับเป็นแค่หนึ่งไฮไลท์ของเขาจริงๆเนี่ยช่วยได้หลายเรื่องนะครับ1คนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้2ครับไซนัส ใครเป็นไซนัสบ่อยๆบ้างครับ มันจะช่วยย่อยพวกอะไรครับพวกหนองที่อยู่ตามโพรงจมูกจะย่อยแล้วก็จะอะไรครับขับออกนอกร่างกาย3คนที่เป็น GERD รู้จักเป็น GERD ไหมครับ GERD คือเป็นกรดไหลย้อน นะครับตัวนี้ก็ช่วยปรับสภาวะกรดได้ นะครับ4ก็คือคนที่เป็นเรื่องของเบาหวานอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายๆเคสนะครับเดี๋ยวจะมี training ของสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายในเดือนหน้านะครับเราจะมี launch สินค้าตัวนี้นะครับได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกเราเรียกว่า WIPO Award จากสวิตเซอร์แลนด์เป็นภูมิปัญญาคนไทยชื่อ Dynamic Choline Plus กินแล้วสมองวิ้งสมองไหลลื่นจำง่ายสมอง fresh เราเรียกว่า Choline Dynamics คืออะไรครับสมองคุณยืดหยุ่นคล่องตัววิ้งนะครับนี่คือจุดขายของเรานะครับ เป็นภูมิปัญญาคนไทยได้รับรางวัล WIPO รางวัล WIPO คือ World Intellectual Property Organization แปลเป็นอะไรคือดีกรีนวัตกรรมระดับโลก
โอ้โห
นะครับ